ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ เป็นเรื่องที่จะเปลี่ยนวิธีคิดในการดูแลตัวเองไปเลย คือเราจะมาหาทางออกจากความสับสนวุ่นวายของข้อมูลสุขภาพที่แบบ โอ้โหถาโถมเข้ามาทุกวัน ด้วยกรอบความคิดใหม่ที่มันง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าข้อมูลสุขภาพมันเยอะไปหมดเลย วุ่นวายมาก เดี๋ยวคนนั้นก็บอกให้ทำอย่างนี้ คนนี้ก็บอกห้ามทำอย่างนั้น ตกลงแล้วอะไรมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรากันแน่ล่ะเนี่ย แล้วถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วมันมีแนวทางหลักแค่ข้อเดียวเลยนะ ที่ทรงพลังกว่ากฎเกณฑ์ภายนอกทั้งหมด เป็นไปได้ไหม วันนี้ล่ะครับ เราจะมาลองตัดเสียงรบกวนพวกนั้นออกไปให้หมด แล้วมาดูกันว่าแก่นแท้ของการดูแลสุขภาพจริง ๆ มันคืออะไร และนี่แหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย จงฟังเสียงตัวเอง ฟังดูง่าย ๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่านี่คือแนวทางที่ทรงพลังที่สุดแล้วที่เรามี มันเหมือนกับเรามีเข็มทิศส่วนตัวเลยนะ ที่จะนำทางเราได้ดีกว่าข้อมูลไหนๆบนโลกนี้ซะอีก คือประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับว่า สัญญาณที่ร่างกายส่งออกมาให้เราเนี่ยแหละ คือตัวหลัก คือไกด์นำทางเบอร์หนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสดชื่น นอนหลับดีไหม หรือแม้แต่ผลเลือด ส่วนตัวเลขคำแนะนำต่างๆ ที่เราเห็นกัน ให้มองว่ามันเป็นแค่ guideline ครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นให้เราเอามาพิจารณาเฉยๆ โอเค ทีนี้มาดูแนวคิดแรกที่สำคัญมากๆกันเลยครับ ก็คือการมองทุกอย่างเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่ความเชื่อที่แบบต้องยึดติดห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด คือหลายครั้งเลยนะ ที่เราเผลอปฏิบัติต่อแนวทางสุขภาพบางอย่าง เหมือนมันเป็นลัทธิความเชื่อไปเลยอะครับ คือต้องทำตามเป๊ะๆ ห้ามสงสัย ห้ามปรับเปลี่ยนเด็ดขาด ซึ่งไอ้แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าดอกมาหรือหลักความเชื่อที่มันตายตัว แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะครับ เปลี่ยนมามองว่ามันเป็นเครื่องมือแทน เครื่องมือคืออะไร มันคือสิ่งที่เราเลือกมาใช้เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายไงครับ มันยืดหยุ่นกว่ากันเยอะเลย และที่สำคัญที่สุดคือ เราเป็นคนควบคุมเครื่องมือ ไม่ใช่ให้เครื่องมือมาควบคุมเรา ใช่เลย ภาพนี้มันชัดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย หรือแนวทางสุขภาพอะไรก็ตามเนี่ย ให้คิดซะว่ามันก็เหมือนค้อน สิ่วหรือเลื่อยที่อยู่ในกล่องเครื่องมือของเรานั่นแหละ เราหยิบมาใช้เมื่อจำเป็น มันเป็นแค่เครื่องมือครับ ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องไปบูชาหรือยึดติดกับมันแบบตายตัว เอาละ งั้นเรามาลองเอาแนวคิดนี้ไปใช้กับคำถามยอดฮิต ที่หลายคนสงสัยกันดีกว่า มาดูกันเลย คำถามแรก เรากินคาร์โบไฮเดรตได้มากแค่ไหนกันแน่ ถ้าเป็นแนวทางทั่วไปใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลยว่า ห้ามกินเกินกี่กรัมต่อวัน แต่ถ้าเป็นแนวทางของร่างกายเราแล้วก็ มันจะบอกว่า กินไปเลย กินได้มากเท่าที่ค่าไตรกลีเซอไรด์หรือ ที จี ของเรา มันไม่พุ่งขึ้นมา แล้วก็ไม่เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เห็นไหมครับว่ามันเฉพาะเจาะจงกับร่างกายแต่ละคนมากกว่ากันเยอะเลย โอเค คำถามต่อไป แล้วเรื่องออกกำลังกายล่ะครับ ควรจะทำมากน้อยแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าพอดี คำแนะนำทั่ว ๆ ไปก็มักจะบอกเป็นจำนวนชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ แต่ร่างกายเราจะบอกอีกอย่าง มันจะบอกว่า ออกไปเลย ออกได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตราบใดที่ร่างกายมันพร้อมและมันฟื้นตัวได้ทันเวลา keyword สำคัญที่ต้องฟังเสียงตัวเองเลยก็คือคำว่าการฟื้นตัวนี่แหละครับ แล้วเรื่องที่ฮิตสุดๆ เลยล่ะ อย่างการทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ เนี่ย เราจะอดอาหารได้นานแค่ไหนกัน คนส่วนใหญ่ก็จะไปยึดติดกับตัวเลขเนาะ สิบหก ต่อ แปด หรือ ยี่สิบ ต่อ สี่ แต่ถ้าเราฟังร่างกายตัวเองจริง ๆ แนวทางมันก็คือทำได้นานเท่าที่เราไหว ตราบใดที่ฮอร์โมนความเครียดตัวหลักอย่างคอร์ติซอลมันไม่ออกมาอาละวาด หรือพูดง่ายๆก็คือ ตราบใดที่มันไม่ทำให้ร่างกายเราเครียดจนเกินไปนั่นเองครับ มาถึงอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเราบอกว่าอาหารกับการออกกำลังกายมันคือเครื่องมือใช่ไหมครับ แล้วผู้งานวิจัยต่างๆล่ะคืออะไร ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่เรากำลังจะติดตั้งลงในร่างกายของเรา พวกงานวิจัยต่างๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับโปรแกรมสำเร็จรูปที่เราไปซื้อมาจากร้านนั่นแหละครับ คือมันถูกออกแบบมาให้ใช้ได้กับคนส่วนใหญ่ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะ แต่ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะเหมาะกับคอมพิวเตอร์หรือร่างกายของเราเสมอไปไงครับ เราเลยต้องลองติดตั้งดูก่อน ขั้นแรกเลยนะ เลือกซอฟต์แวร์ก่อน ก็คือไปเลือกแนวทางสุขภาพจากงานวิจัยที่เราสนใจ ขั้นที่ สอง เริ่มติดตั้ง ก็คือลองเอามาทำดูเลย ขั้นที่ สาม อันนี้สำคัญมาก ตรวจสอบ drivers ก็คือคอยสังเกตร่างกายตัวเองว่ามันเข้ากันได้ไหม เรารู้สึกยังไง ค่าเลือดเป็นยังไงบ้าง และสุดท้ายขั้นที่ สี่ ก็คือตัดสินใจว่าจะใช้โปรแกรมนี้ต่อหรือจะถอนการติดตั้ง ก็คือดูว่าไอแนวทางเนี้ยมัน work กับระบบร่างกายของเราจริง ๆ หรือเปล่า ประโยคนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ คือของบางอย่างอ่ะมันอาจจะดีนะในภาพรวม แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วมันเหมาะกับเราไหม มันใช้ได้ผลกับเรา จริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายสูงสุดก็คือการที่เรากลายเป็นโปรแกรมเมอร์สุขภาพของตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เรามีกล่องเครื่องมือ เรารู้วิธีที่จะติดตั้ง ทดสอบแล้วก็ปรับแก้โปรแกรมต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเราโดยเฉพาะเลย โอเค มาสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้กันนะครับ หนึ่ง. ร่างกายของเราคือไกด์นำทางที่ดีที่สุด สอง. แนวทางสุขภาพต่างๆ มันคือเครื่องมือ ไม่ใช่ศาสนา สาม. งานวิจัยคือซอฟต์แวร์ที่ต้องเอามาทดสอบ ไม่ใช่ทำตามแบบหลับหูหลับตา และข้อสุดท้าย การทดลองด้วยตัวเองนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่สุดครับ และคำถามสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้คิดกันนะครับ เมื่อเรามองสุขภาพเป็นเหมือนเครื่องมือและโปรแกรมแบบนี้แล้ว อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะลองเอาไปติดตั้ง แล้วก็ทดสอบกับร่างกายของตัวเองดูครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ คือมันเน้นให้เรากลับมาเอ่อฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นหลักเลย ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยมาจากข้อเขียนของเพจ แอดทัช นะครับ อ่านแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนชวนเรามาตั้งคำถามกับคำแนะนำสุขภาพที่เราอาจจะเคยเชื่อหรือทำตามๆกันมาว่าแบบจริง ๆ แล้วมันอาจจะต้องมีความเฉพาะตัวมากกว่าที่เราคิดนะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองกลั่นเอาแก่นความคิดแล้วก็ตัวอย่างเด็ด ๆ ออกมา เพื่อให้เราได้ไอเดียไปปรับใช้ดูแลสุขภาพให้เข้ากับตัวเองจริง ๆ ครับผม
ใช่เลยค่ะ แนวคิดนี้เป็นการท้าทายมุมมองแบบ one size fits all หรือว่าการใช้ไม้บรรทัดอันเดียววัดทุกคนในเรื่องสุขภาพอย่างชัดเจนเลย มันเป็นการเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญจริง ๆ คือการสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราแต่ละคน ซึ่งมันเออแตกต่างกันได้มากจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาแกะประเด็นหลักกันเลยดีกว่าไหมครับ ข้อเขียนนี้เปิดด้วยประโยคที่เหมือนเป็นหัวใจหลักเลยที่ว่า จงฟังเสียงตัวเอง ใช้เกณฑ์ของตัวเองเป็นหลัก ไม่ใช่ตัวเลขที่คิดมาเอง ส่วนตัวเลขแนะนำเป็น guideline เท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่ผมว่าจริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนมุมมองได้เลย
จริงค่ะ คือคำแนะนำทั่วไปหรือพวกค่ามาตรฐานต่างๆ อย่างเช่น ปริมาณแคลอรี่ที่ควรทาน หรือว่าควรออกกำลังกายกี่นาที ที่เราเห็นตามงานวิจัยหรือคำแนะนำจากองค์กรสุขภาพต่างๆ คือมันก็มีประโยชน์นะคะ ในฐานะแนวทางหรือ guideline ให้เราพอมีจุดอ้างอิงได้บ้าง แต่บทความนี้เน้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เกณฑ์ตัดสินที่ดีที่สุดว่าอะไรมันเหมาะกับเราจริง ๆ เนี่ย คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรานี่แหละค่ะ การตอบสนองที่เราสัมผัสได้หรือวัดผลได้จริง ๆ
ครับ ซึ่งในข้อเขียนก็ยกตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลย อย่างเรื่องการออกกำลังกายเขาถามว่าควรออกได้มากแค่ไหนคำตอบที่ได้เนี่ยไม่ใช่จำนวนชั่วโมงเป๊ะๆ แต่เป็นได้มากตราบเท่าที่ร่างกายพร้อมและฟื้นฟูได้ทัน
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลย คือมันเปลี่ยนจากการที่เราไปยึดตารางหรือเป้าหมายที่คนอื่นตั้ง มาเป็นการเช็คกับตัวเองจริง ๆ ว่าเออวันนี้เรารู้สึกยังไง เมื่อวานออกกำลังกายไปแล้ว วันนี้ร่างกายฟื้นปวดพอหรือยัง มีอาการล้าปวดเมื่อยหรือยังรู้สึกสดชื่นพร้อมลุยต่อได้ ถ้าพร้อมก็จัดไป ถ้ายังล้าก็อาจจะต้องพักหรือว่าเบาลง ไม่ใช่ฝืนทำตามตารางอย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องอาหารก็มีตัวอย่างน่าสนใจ อย่างการกินไขมันอิ่มตัวที่มี สี่สิบหก อันนี้อาจจะฟังดูเทคนิคนิดนึงนะครับ สี่สิบหก คือ palmitic acid ที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าต้องระวังหน่อย คำถามคือ แล้วเรากินได้มากแค่ไหนล่ะ
ใช่ค่ะ บทความตอบว่าได้มากตราบเท่าที่ ApoB ไม่เกินเกณฑ์ ซึ่ง ApoB หรือ apolipoprotein B เนี่ยเอ่อมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เกาะอยู่บนไขมันตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล ในเลือดนะคะ การตรวจค่า ApoB เนี่ยจะช่วยบอกความเสี่ยงของไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ค่อนข้างดีกว่าการดูแค่ แอล ดี แอล อย่างเดียวซะอีก ทีนี้ถ้าค่า ApoB ของเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ว่าจะกินไขมัน สี่สิบหก ในระดับหนึ่ง ก็อาจจะแปลว่าร่างกายเรายังจัดการกับไขมันชนิดนี้ได้ดีอยู่ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะกลัวไขมันอิ่มตัวไปซะหมด ก็ให้ดูผลเลือดประกอบ ว่าจริง ๆ แล้วร่างกายเรารับมือกับมันได้แค่ไหน ณปริมาณที่เรากินเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือการใช้ข้อมูลที่เป็นผลลัพธ์ในร่างกายเราจริง ๆ มาช่วยตัดสินใจไม่ใช่แค่ทำตามกฎกว้างๆอย่างเดียว ก็คล้ายๆกับตัวอย่างถัดไปเรื่องการกินคาร์โบไฮเดรตนะคะ
ใช่เลยครับ ถามว่ากินคาร์บได้เท่าไหร่ คำตอบคือ ได้มากตราบเท่าที่ ที จี หรือไตรกลีเซอไรด์ไม่ขึ้น และไม่ดื้ออินซูลิน
ค่ะ ที จี หรือไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันชนิดหนึ่งในเลือด ถ้าสูงไปก็เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจเนาะ ส่วนภาวะดื้ออินซูลิน ก็คือภาวะที่เซลล์ร่างกายตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ค่อยดีทำให้คุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้น แล้วก็เป็นประตูสู่เบาหวานประเภทที่ สอง ได้ด้วย ดังนั้นถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตในระดับหนึ่งแล้วไปตรวจเลือดพบว่าค่าไตรกลีเซอไรด์ยังดีอยู่ แล้วก็ไม่มีสัญญาณของการดื้ออินซูลิน ก็อาจแปลว่าปริมาณคาร์บที่เรากินนั้นน่ะ ร่างกายยังรับมือได้อยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ คือมันไม่ใช่แค่ดูว่ากิน carb ไปกี่กรัม แต่เป็นการดูว่าร่างกายเราตอบสนองต่อค่าปริมาณนั้นยังไง ผ่านค่าเลือดพวกนี้
ถูกต้องค่ะ แม้กระทั่งเรื่องง่าย ๆ อย่างการกินผัก บทความก็ยังใช้หลักการเดียวกันเลย คือกินได้เท่าไหร่ ก็ได้มากตราบเท่าที่ทุกอย่างมันปกติ
<laughs> คำว่าทุกอย่างมันปกตินี่ตีความได้น่าสนใจนะครับ คือตราบใดที่กินแล้วยังรู้สึกสบายดี ไม่ท้องอืด ไม่แน่นท้อง หรือไม่มีอาการแปลกๆ จากผักชนิดนั้นๆ หรือปริมาณนั้นๆ ก็แปลว่ามันยังโอเคสำหรับเราในตอนนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะไวต่อผักบางชนิด หรือถ้ากินใยอาหารเยอะไปในคราวเดียว ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน จุดนี้ก็ต้องสังเกตตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ
ครับผม และตัวอย่างสุดท้ายที่น่าสนใจมากคือ การอดอาหารหรือทำ ไอ เอฟ Intermittent Fasting ที่ฮิตๆกันเนี่ยทำได้นานแค่ไหน บทความใช้ภาษาเปรียบเปรยได้เห็นภาพมากเลยครับว่า ได้มากตราบเท่าที่ตัวแม่คอร์ติซอลเขาไม่ออกมาอาละวาด
อ่า คอร์ติซอลคือฮอร์โมนความเครียดหลักของร่างกายเรานะคะ การอดอาหารหรือ ไอ เอฟ เนี่ย ถ้าทำพอดีพอดีก็อาจจะมีประโยชน์ แต่ถ้าทำนานเกินไปหรือหักโหมเกินไปสำหรับสภาพร่างกายเรานะตอนนั้น มันจะกลายเป็นความเครียดทางกายภาพทำให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลออกมามากเกินไป ซึ่งการที่คอร์ติซอลสูงค้างนานๆเนี่ย มันก็ส่งผลเสียได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น รบกวนการนอนหลับทำให้หิวมากขึ้น อยากของหวาน สะสมไขมันง่ายขึ้น โดยเฉพาะที่พุง หรืออาจจะไปกดภูมิคุ้มกันได้ด้วย
โอ้โห ผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แสดงว่าการทำ ไอ เอฟ ก็ไม่ใช่ว่ายิ่งอดนานยิ่งดีเสมอไป ต้องคอยสังเกตว่าร่างกายเราเริ่มเครียดเกินไปหรือเปล่า ซึ่งอาจจะดูจากอาการนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกอ่อนเพลียก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สัญญาณเหล่านี้ก็เป็นเสียงที่ร่างกายพยายามบอกเราเหมือนกัน สรุปแล้วเนี่ยทุกตัวอย่างที่ว่ามามันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย คือเน้นการสังเกตผลลัพธ์ แล้วก็การตอบสนองที่เกิดขึ้นจริงในร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นค่าเลือดอย่าง เอ โป บี ที จี หรือความรู้สึกโดยรวมว่าสบายดีไหม การฟื้นตัวฟื้นทันหรือเปล่า หรือสัญญาณความเครียดว่าคอร์ติซอลสูงไปไหม มันไม่ใช่แค่การทำตามปริมาณหรือระยะเวลาที่เขาว่าดีกันอย่างเดียวนะคะ
ครับ การเปลี่ยนโฟกัสจากกฎมาเป็นผลลัพธ์แบบนี้ มันให้ความรู้สึกที่เป็นอิสระมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้เราต้องหันมาใส่ใจร่างกายตัวเองมากขึ้นด้วย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงอีกประเด็นที่ผมว่าคมคายมากในบทความนี้เลย คือการเปรียบเทียบว่าอาหารและการออกกำลังกายเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่ศาสนา ความเชื่อลัทธิ
อือหือ เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆค่ะ เขาบอกว่ามันเหมือนค้อน สิ่ว ขวาน มีด เป็นอุปกรณ์ช่าง มีไว้ใช้งานให้เหมาะกับงาน ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องไปบูชา อาหารหรือรูปแบบการออกกำลังกายก็เหมือนกัน มีประโยชน์ในตัวมันเอง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ไม่ใช่ศาสนาที่เราต้องยึดถือแบบสุดโต่ง
พอคิดแบบนี้แล้วมันช่วยลดแรงกดดันได้เยอะเลยนะครับไอความรู้สึกผิดเวลาแบบหลุดกินของที่ไม่คลีน หรือว่าได้ไม่ได้ออกกำลังกายตามแผนเป๊ะๆบทความใช้คำได้เห็นภาพเลยว่า จะไปบูชาอะไรกันนักหนา เหมือนกับว่าอย่าไปยึดติดมันจนกลายเป็นความเชื่อที่แตะต้องไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ นัยยะสำคัญทางจิตวิทยามันอยู่ตรงนี้เลย มันช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งความรู้สึกผิดที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำตามกฎที่ตั้งไว้ไม่ได้ การมองว่ามันเป็นแค่เครื่องมือนะคะ ช่วยให้เรามีท่าทีที่เป็นกลางมากขึ้น เราสามารถเลือกหยิบเครื่องมือที่เหมาะสมกับงาน หรือเป้าหมายสุขภาพของเราในขณะนั้นได้ ยังมีเหตุผลแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้น
อาจจะเป็นการกินโปรตีนให้ถึง แล้วก็ออกกำลังกายแบบ weight training แต่ถ้าเป้าหมายคือลดความเครียด เครื่องมืออาจจะเป็นโยคะ หรือการเดินเล่นสบายๆ ไม่ใช่ว่าต้องยึดติดกับเครื่องมือชนิดเดียวตลอดไป
ถูกต้องเลยค่ะ หรือแม้แต่เรื่องอาหาร บางช่วงเราอาจจะเลือกใช้เครื่องมืออย่างการคีโต ketogenic diet เพื่อเป้าหมายบางอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องนับถือคีโตเป็นศาสนา ที่ห้ามแตะต้องคาร์โบไฮเดรตไปตลอดชีวิต พอถึงเวลาหรือเป้าหมายเปลี่ยนไป เราก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องมืออื่นที่เหมาะสมกว่าได้ค่ะ ไม่ผิดอะไรเลย
การมองแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นช่างที่เลือกใช้เครื่องมือเอง มากกว่าเป็นสาวกที่ต้องทำตามคำสอนอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงกับการเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งในบทความ ที่ว่างานวิจัยก็เหมือนโปรแกรมสำเร็จรูป อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ
ใช่ค่ะ เขาอธิบายต่อว่า โปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ย ก่อนจะใช้ได้เราต้องเอามา install หรือติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ซึ่งคอมพิวเตอร์ในที่นี้ก็คือร่างกายของเรานั่นเอง แล้วผลจากการ install เนี่ย มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ บางทีก็ใช้ได้ บางที driver ก็ไม่ match กันซะงั้น
อ๋อ หมายความว่า แม้จะมีงานวิจัยดีๆ ออกมาสนับสนุนแนวทางสุขภาพบางอย่าง หรือมีคนมากมายใช้แล้วได้ผลดี แต่มันก็ไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะ work กับคอมพิวเตอร์หรือร่างกายของเราเสมอไปหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ร่างกายคนเรานี่มีความแตกต่างหลากหลายมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ระดับพันธุกรรม ระบบเผาผลาญ จุลินทรีย์ในลำไส้ ไปจนถึงไลฟ์สไตล์ ความเครียด สภาพแวดล้อมมันต่างกันหมดเลย การ install ในที่นี้ก็คือการลองนำแนวทางนั้นๆ มาปรับใช้กับตัวเองจริง ๆ แล้วสังเกตผลลัพธ์อย่างใกล้ชิด ทั้งความรู้สึก การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหรือผลเลือดต่างๆ อย่างที่บทความสรุปไว้เลยค่ะว่า ลองมา install ใช้ดูก่อน แล้วเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง
เหมือนกับว่างานวิจัย ให้ซอฟต์แวร์ที่อาจจะดีมา แต่เราต้องเป็นคนทดลองติดตั้ง แล้วก็ดูว่ามันรันได้ดีบนฮาร์ดแวร์ของเราหรือเปล่า ถ้าใช้แล้วเครื่อง hang หรือไม่ตอบโจทย์ ก็ต้องกล้าที่จะ uninstall หรือปรับแต่ง ไม่ใช่ฝืนใช้ต่อไป เพียงเพราะมันเป็นโปรแกรมยอดนิยมแบบนั้นใช่ไหมครับ
แม่นยำเลยค่ะ มันคือกระบวนการทดลองส่วนบุคคลหรือ personal experimentation ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในเรื่องสุขภาพ การปรับเปลี่ยนตามข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ที่ได้จากร่างกายตัวเองนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ มันสำคัญกว่าการทำตามตำราหรือคำแนะนำเป๊ะ ๆ โดยไม่เคยสังเกตผลที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยค่ะ
การคิดเรื่อง install โปรแกรมสุขภาพลงบนร่างกายเราเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำว่าแนวทางเฉพาะบุคคลมันสำคัญจริง ๆ นะครับ แล้วทำไมการปรับมุมมองมาให้ความสำคัญกับการฟังเสียงตัวเอง การทดลองส่วนบุคคลแบบนี้ มันถึงสำคัญเป็นพิเศษในยุคปัจจุบันล่ะครับ
โอ้โห สำคัญมากเลยค่ะ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพมันท่วมท้นขนาดนี้ มีทั้งคำแนะนำทฤษฎี เทรนด์ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา บางทีก็ขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำ การยึดหลักฟังเสียงตัวเอง แล้วก็ทดลองด้วยตัวเองเป็นแกนกลางเนี่ย จะช่วยให้เรามีหลักยึดค่ะ ไม่สับสนหลงทางไปกับข้อมูลที่ถาโถมเข้ามา ช่วยให้เรากลั่นกรองแล้วก็เลือกแนวทางที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ได้ดีขึ้น แทนที่จะกระโดดตามแฟชั่นสุขภาพล่าสุดไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่ามันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า
เหมือนมีเข็มทิศส่วนตัวนำทางท่ามกลางมหาสมุทรข้อมูลเลยนะครับ แบบนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อยากอีกอย่างคือ มันช่วยลดความเครียดแล้วก็ความกดดันจากการพยายามฝืนทำตามกฎเกณฑ์ หรือเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับสภาพร่างกายหรือวิถีชีวิตของเราจริง ๆ การบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ขัดกับธรรมชาติของร่างกายในระยะยาวเนี่ย มันไม่เพียงแต่นำไปสู่ความล้มเหลว แล้วก็ความรู้สึกผิดนะคะ แต่ยังอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจได้จริง ๆ ด้วย
จริงด้วยครับ การต้องฝืนตลอดเวลามันเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้ได้ง่ายเลยนะ อาจจะมองได้ว่าแนวคิดนี้เป็นการคืนอำนาจในการตัดสินใจเรื่องสุขภาพกลับมาให้ตัวเราเองมากขึ้น เรายังคงรับฟังข้อมูลจากภายนอกนะครับ ทั้งงานวิจัยคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ของคนอื่น แต่เราใช้มันเป็นเพียงข้อมูลประกอบการตัดสินใจชิ้นหนึ่ง ไม่ใช่คำสั่งที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด
ใช่ค่ะ ผู้ตัดสินสุดท้ายหรือเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายของเราเอง ผ่านการสังเกต การทดลอง และการเรียนรู้ว่าอะไรที่ส่งผลดีต่อเราจริง ๆ ในองค์รวม ทั้งความรู้สึก พลังงาน ผลเลือด แล้วก็สุขภาพในระยะยาว มุมมองนี้น่าสนใจนะคะ มันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง personalized medicine หรือการแพทย์เฉพาะบุคคล ที่มองว่าการรักษาและป้องกันโรค ควรจะต้องปรับให้เข้ากับลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ไม่ใช่ใช้มาตรฐานเดียวเหมือนกันหมด
เห็นภาพใหญ่ขึ้นเลยครับว่าแนวคิดฟังเสียงตัวเองมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียว แต่เชื่อมโยงไปถึงแนวทางการแพทย์สมัยใหม่ด้วย งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้สำรวจจากข้อเขียนของ แอด ทัช ในวันนี้กันอีกทีนะครับ หลักๆเลยคือ ความสำคัญของการกลับมาฟังเสียงร่างกายตัวเอง ใช้ผลลัพธ์และการตอบสนองที่เกิดขึ้นจริงเป็นเกณฑ์หลักในการตัดสินใจเลือกแนวทางสุขภาพ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นเรื่องการมองอาหารและการออกกำลังกายเป็นเพียงเครื่องมือ ที่เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเป้าหมายและสถานการณ์ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องยึดถือเป็นศาสนาหรือลัทธิ ซึ่งอันนี้ช่วยลดความกดดันและความยึดติดลงได้มากเลย
ครับ และสุดท้ายคือการใช้คำแนะนำทั่วๆไปหรือผลจากงานวิจัย เป็นเหมือนแนวทางเริ่มต้น หรือโปรแกรมสำเร็จรูป ที่เราต้องนำมาทดลองหรือ install ปรับใช้กับร่างกายของเราเองเสมอ เพื่อดูว่ามันเข้ากันได้ดีกับระบบของเราหรือไม่ ก่อนที่จะนำไปปรับใช้อย่างจริงจัง
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดที่เชื่อมโยงทุกประเด็นนี้เข้าด้วยกันก็คือ การสังเกตการ เรียนรู้และปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องตามการตอบสนองของร่างกายเราเอง อย่างที่บทความสรุปไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ต้องลองมา install ใช้ดูก่อน แล้วเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง มันคือกระบวนการเรียนรู้ส่วนบุคคลที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นแนวคิดที่ทั้งปลดปล่อย แล้วก็เสริมพลังให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจริง ๆ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ ถ้าวันนี้เราลองตั้งใจ ฟังร่างกายตัวเองให้ละเอียดขึ้นอีกนิด จะมีเสียงหรือสัญญาณอะไรบ้างที่ร่างกายอาจกำลังพยายามสื่อสารกับเราอยู่ แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะเร่งรีบจนไม่เคยได้ยินหรือมองข้ามมันไป อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกเพลียเล็กๆ ตอนบ่าย อาการท้องไส้ปั่นป่วนเบาๆ หลังมื้ออาหาร หรือแม้แต่ความรู้สึกสดชื่น มีพลังเป็นพิเศษหลังได้ทำกิจกรรมบางอย่าง ลองใช้เวลาสังเกตสัญญาณเล็ก ๆ น้อยๆ เหล่านี้ดูนะครับ มันอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญมากๆ ในการดูแลสุขภาพของเราก็ได้ สำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็มีเนื้อหาเข้มข้นประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ